สวัสดีค่ะ พี่หนุ่ยณัฐอนงค์ตันติหาชัยนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยต่อใน part ที่ 4 แล้วนะคะ ที่จะคุยในเรื่องของแผนการตลาดนะคะของอะโทมี่นะคะ ค่ะแผนการตลาดของอะโทมี่นะคะ เกิดขึ้นจากแนวคิดของท่านประธาน ก็คือเขาเรียกกลยุทธ์ masstige นะคะ masstige หมายถึงว่า mass ตัวแรกคือผลิตสินค้าจำนวนมากๆนะคะ prestige ก็คือสินค้าเกรดพรีเมียม สินค้าเกรดหรูหราผลิตสินค้าเกรดพรีเมียมเกรดหรูหราจำนวนมากๆ แล้วมาขายในราคาที่จับต้องได้ ด้วยสโลแกน Absolute Quality สินค้าคุณภาพ Absolute Price ราคาคุณภาพนะคะ สินค้าของอะโทมี่คือสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ รวมทั้งอาหารเสริมทั้งของกินเล่นอะไรต่างๆ ชุดเครื่องสำอางต่างๆ เราจะมีพร้อมนะคะ แม้แต่ทั้งแมสปิดปากของใช้ต่างๆเหล่านี้หม้อต่างๆก็จะมีนะคะ ของอะโทมี่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น shopping mall นะคะ แต่ทุกชิ้นที่คุณซื้อจะมีคะแนน PV เอามาทำการตลาดกันนะคะของอะโทมี่นะคะ ทีนี้เรามาดูการสมัครสมาชิกนะคะ การสมัครสมาชิกก็คือเริ่มต้นจากจะมีคนมาแนะนำเราก่อนนะคะ เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นลงทุนที่0 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็จุดเด่นเลยนะคะ ข้อที่ 1 คือเราไม่มีค่าสมัคร แล้วข้อที่ 2 ก็คือไม่มีการรักษายอดนะคะ ไม่มีการรักษายอด ไม่มี auto ship เราไม่มีการผูกมัด ไม่มีพันธะ ไม่มีภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงคุณสมัครขึ้นมาเป็นผู้บริโภคแล้วคุณก็ใช้จ่ายไปก็เท่านั้นเองนะคะ เราไม่มีการรักษายอดใดๆทั้งสิ้น แล้วอายุของ การต่ออายุของสมาชิกนะคะ สถานะตรงนี้ก็คือภายใน 1 ปีนะคะ 365 วัน คุณซื้อสินค้าแค่ 1 ชิ้นอะไรก็ได้นะคะ สถานะของคุณก็จะต่อไปอัตโนมัติ 365 วันนะคะ เพราะฉะนั้นแทบจะพูดได้ว่าไม่ต้องมีการต่ออายุสมาชิกนะคะ แล้วก็ยอดส่วนตัวนะคะ ของตัวเราเองที่เราซื้อในยอดส่วนตัวเรานะคะ จะสะสมขึ้นของเราไปตลอดชีวิตนะคะ ไม่มีการตัดทิ้งไปไหนนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ระบบการจ่ายตรงนี้ใช้ระบบ binary นะคะ จริงๆ ระบบ binary เป็นระบบการจ่ายเงินที่ดีที่สุดในระบบการตลาดของระบบ MLM นะคะ ก็คือจ่ายเงินดีแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะค่ะ แต่จุดอ่อน binary ส่วนใหญ่คือมีสินค้าน้อยตัวมากๆ ก็ไม่กี่ตัว 2-3 ตัวก็ทำการตลาดนะคะ เลยทำให้การจับจ่ายใช้สอยมันยากนิดนึง เพราะว่าโอกาสเลือกสินค้ามันน้อย แต่ของเราเป็น binary ที่มีสินค้าในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ 90 กว่ารายการนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรหมดอะไรขาดสามารถซื้อทำคะแนนได้ทั้งหมดนะคะ และที่สำคัญเราเป็น binary ไม่จำกัดชั้น หมายความว่าถ้าเราดูจากภาพนะคะ ตัวเราอยู่ข้างบนนี้นะคะ แล้วทีมซ้ายทีมขวาที่เกิดขึ้นมา คุณไม่จำเป็นต้องแนะนำเองนะคะ ใครก็ได้นะคะแนะนำซ้ายขวามาอยู่ใต้องค์กรของเรานะคะก็คือเป็นทีมงานของเราทั้งหมดนะคะเป็นสาขาย่อยของเราพูดง่ายๆนะคะและคะแนนที่เกิดจากคนข้างล่างของเราทั้งสองฝั่งนะคะคนข้างล่างมีคะแนนเท่าไหร่เกิดขึ้นมานะคะมันจะนับคะแนนรวมให้กับเราเป็นคะแนนซ้ายขวาทั้งหมดแล้วแต่ละวันมีคะแนนเท่าไหร่เอามาทำการตลาดให้กับเรานี่คือธุรกิจของอะโทมี่นะคะเราไม่จำกัดชั้นลึกลึกเท่าไหร่ก็ได้นะคะและเรายังเป็น Global อะโทมี่หมายความว่ายังไงหมายความว่า ตัวเราเองนะคะตัวเราเองรหัสของเรานะคะเราคือ One World One Code นะคะเปิดรหัสเหมือนพี่อยู่ที่สตูลเปิดที่จังหวัดสตูลรหัสของพี่สามารถไปแนะนำคนนะคะที่อยู่ประเทศไหนก็ได้ที่อะโทมี่เปิดแล้วนะคะสหรัฐอเมริกาหรือที่ไหนก็ได้โดยที่ตัวพี่เองไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดรหัสที่สหรัฐอเมริกานะคะพี่ก็สามารถเปิดตลาดต่างประเทศได้เลยนะคะมันเป็นการตลาดที่ยิ่งใหญ่มากๆปัจจุบันนี้นะคะเปิดไปแล้วก็20 ประเทศนะคะที่สามารถทำธุรกิจทำการตลาดได้ดังอย่างในภาพนี้เลยนะคะ และอีก54ประเทศนะคะสามารถสมัครเป็นผู้บริโภคก่อนได้นะคะอย่างรายชื่อในหน้าจอที่เราเห็นอยู่54ประเทศเหล่านี้สามารถเปิดทำเป็นผู้บริโภคได้นะคะทีนี้เรามาดูภาพรวมของคอมมิชชั่นนะคะวงกลมนี้ก็คือสวเค้กกลมๆนะคะก็ตัดไปเลยนะคะส่วนที่1คือ 30% แรกก็คือเป็นส่วนของค่าบริหารงานของบริษัทนะคะและอีก 70% ที่เหลือนี้จ่ายให้กับพวกเราเป็นคอมมิชชั่นนะคะ 44% แรกคือ General Commission นะคะก็คือตรงนี้จ่ายเป็นการจับคู่จ่ายระบบ Binary ก็คือ General Commission นะคะแล้วส่วนที่2ก็คือ Mastership Bonus นะคะจะจ่ายให้เรา 20% นะคะก็คือโบนัสประจำตำแหน่งนะคะแล้วอีก 6% ก็คือ Education Commission ก็เป็น Commission ของศูนย์การเรียนรู้นะคะรวมทั้งหมดเป็น 100% นะคะทีนี้หลังจากเราสมัครมาก็มาดูในเรื่องของระดับของสมาชิกนะคะมันจะเป็นยอดส่วนตัวของเรานะคะเราต้องสะสม PV ในยอดส่วนตัวของเรานะคะถ้าเราสะสมถึง 10,000 PV เมื่อไหร่เราจะเป็นระดับที่1คือระดับ Member นะคะ 10,000 PV นะคะ 10,000 PV ตรงนี้ก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณนะคะ600 บาท 700 บาทก็ได้แล้วนะคะแค่แปรงสีฟันยาสีฟันก็ผ่านแล้วก็คือเป็นระดับที่1คือ Member Member ก็ส่งผลให้ถ้าเราเป็น Member แล้วคะแนนที่เกิดขึ้นซ้ายขวาขององค์กรข้างล่างนะคะก็จะเก็บคะแนนแล้วมาทำการตลาดให้กับเราจ่ายเงินให้กับเรานะคะแต่ ระดับ Member ยังไม่เหมาะกับการทำธุรกิจเพราะมันได้เงินน้อยนะคะเราควรจะถ้าเราอยากเป็นนักธุรกิจเราต้องปรับตัวเองให้เป็นระดับที่2คือระดับ agent นะคะด้วยการซื้อสินค้าใส่ในรหัสของตัวเราเองที่เราเป็น agent นะคะซื้อรหัสของตัวเราเองซื้อสินค้าสะสมไปเรื่อยๆนะคะเขาไม่กำหนดระยะเวลา ว่าคุณจะสะสมไปถึงเมื่อไหร่นะคะสะสมไปเรื่อยๆไม่กำหนดระยะเวลานะคะตรงนี้ถึง 300,000 PV เมื่อไหร่คุณเป็นระดับ agent เมื่อนั้นและสามารถสะสมต่อไปนะคะก็คือถึง 700,000 PV เป็น Special Agent นะคะถึง1.5 ล้านนะคะคุณเป็น dealer นะคะแล้วถึง2.4 ล้านก็คือ Exclusive นะคะอันนี้คือสูงสุดแล้ว2.4 ล้านคุณไม่จำเป็นต้องซื้อในรหัสตัวเองแต่อย่าลืมว่า1ปีซื้อ1ชิ้นในรหัสของตัวเราเองนะคะทั้งหมดมันมีอยู่5ระดับด้วยกันนะคะทีนี้เรามาดูรายได้ที่1คือ General Commission หรือ Commission จากการจับคู่นะคะอันนี้ก็คือจะจ่ายตามว่าคุณอยู่ระดับไหนนะคะสมมติวันนี้คุณอยู่ Member นะคุณเป็นแค่ Member มีแค่ 10,000 PV นะคะและองค์กรข้างซ้ายกับข้างขวาของคุณนะคะมีคนซื้อสินค้ามาวันนี้นะคะหรือเมื่อไหร่ก็ได้ที่สะสมมาจับคู่กันพอดีข้างนี้มี 300,000 ข้างนี้มี 300,000 เกิดขึ้นนะคะคุณจะมีคอมมิชชั่นนะคะในวันนั้นนะคะบวกลบ700บาท ทำไมพี่ต้องพูดคำว่าบวกลบเพราะว่ามันไม่เท่ากันทุกวันคำว่าบวกลบเพราะว่ามันคิดจาก 44% ของยอดรวมโลกเพราะฉะนั้นยอดมันจะขึ้นลงนะคะ 44% มันแล้วแต่ว่าบางวันจะเท่าไหร่นะคะมันไม่ตรงกันนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นระดับ agent นะคะคุณมียอด 300,000 ซ้ายขวาคะแนนคุณมีซ้าย 300,000 ขวา 300,000 เหมือนเดิมนะคะตรงนี้คุณจะได้บวกลบ 2,000 เห็นไหมคะองค์กร2ชุดนี้นะคะทำงานเหมือนกันเลยมีซ้ายขวาข้างละ 300,000 แต่ถ้าคุณเป็น member คุณได้แค่700แต่ถ้าคุณเป็น agent คุณได้ 2,000 บาทเห็นไหมคะถ้าคุณเป็นนักธุรกิจคุณคงจะคิดได้ว่าคุณควรจะอยู่ที่ระดับไหนนะคะถ้าคุณเป็น Special Agent นะคะคุณมี 700,000 PV ทีมข้างซ้ายมี 700,000 ข้างขวามี 700,000 คุณอยู่ที่บวกลบนะคะ 4,000 บาทนะคะแล้วก็ Dealership นะคะ 1.5 ล้านซ้ายมี 1.5 ล้านขวามี 1.5 ล้านคุณจะได้บวกลบนะคะ 8,000 นะคะสูงสุดตรงนี้ก็คือ Exclusive นะคะตัวคุณเองมี 2.4 ล้านนะคะซ้าย 2.4 ล้านขวา 2.4 ล้านจ่ายให้คุณบวกลบนะคะ 12,000 บาทนะคะสูงสุดของเรานะคะก็คือจ่ายไม่เกิน50 ล้านซ้ายขวาสูงสุดก็คือต่อวันไม่เกินวันละ 40,000 บาทนะคะอันนี้เราจะมีเพดานของการจ่ายรายได้นะคะอยู่ที่ 40,000 บาทถ้าพูดไปถ้าคนไม่ฟังแล้วไม่เคยฟังก็คิดว่าเวอร์สุดๆแต่จริงๆแล้วคุณลองมองระยะถ้าคุณสามารถยืนระยะได้สัก10 ปีสะสมกลุ่มผู้บริโภคก็มีตัวอย่างมีวะเลยนะคะคนที่อยู่ระดับสูงมีวันละ700 ล้านซ้ายขวาคือเขารับเต็มทุกวันวันละ 40,000 นะคะก็มีเยอะมากๆนะคะอันนี้การจ่ายรายได้นะคะก็คือจะมีการคำนวณกันทุกวันนะคะแต่จะจ่ายนะคะก็คือคำนวณจากวันพุธไปจ่ายในวันอังคารก็จ่ายทุกๆวันอังคารของวันอังคารถัดไปนะคะก็จะจ่ายกันทุกอังคารนะคะต่อมาเป็นรายได้ที่2คือ Mastership Bonus ก็คือโบนัสประจำตำแหน่งมีทั้งหมด7ตำแหน่งด้วยกันตั้งแต่ Sales Master นะคะ Diamond Sharon นะคะแล้วก็ Star Royal แล้วก็ Crown นะคะตรงนี้ก็สุดท้ายก็คือ Imperial คือระดับที่สูงสุดนะคะทีนี้เรามาดูว่าถ้าจะเป็น Sales Master เราจะทำอย่างไรนะคะ Sales Master ก็คือตัวเราเองนะคะมี700นะโทษค่ะ 700,000 นะคะเรามี 700,000 PV แล้วสร้างองค์กรซ้ายกับขวา ข้างซ้ายให้มา 2.5 ล้าน ข้างขวามา 2.5 ล้านนะคะ ภายใน 15 วันคือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 หรือวันที่ 16 ถึงสิ้นเดือนนะคะ แค่นี้คุณคือ Sales Master เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีองค์กรใต้สายงานมากพอประมาณนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เป้าหมายถัดไปคุณต้องทำตัวเองให้เป็น Auto Sales Master ก็คืออะไร หมายถึงตัวเราเองก็เหมือนเดิมมี 700,000 แบบเมื่อกี้นะคะ แล้วองค์กรข้างล่างซ้ายขวามีการซื้อกินซื้อใช้ปกติเหมือนเดิมทุกๆ 15 วัน มีข้างละ 2.5 ล้าน คุณคือ Sales Master ถ้าคุณอยู่ถึงขนาดนี้คุณจะมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ 64,000 บาทแล้วนะคะ ถัดไปนะคะตำแหน่งถัดไปก็คือตำแหน่ง Diamond นะคะ 1.5 ล้านนะคะ ตัวเรามี 1.5 ล้าน ก็สร้างซ้ายขวาให้มี Sales Master นะคะ ข้างละ 2 คน Sales Master นะคะ 2 คนซ้ายขวานะคะ คือต้องสำเร็จกันเป็นทีมนะคะ อันนี้คุณก็จะเป็น Diamond นะคะ ถัดไปก็คือระดับของ Sharon ตำแหน่ง Sharon 2.4 ล้านตัวเราเองนะคะ สร้าง Diamond ข้างละ 2 คนนะคะ อันนี้คุณก็คือตำแหน่งของ Sharon Rose นะคะ แล้วตำแหน่งถัดไปก็เหมือนเดิมนะคะ สร้างคนต่ำกว่านะ ระดับที่ต่ำกว่าข้างละ 2 คนจนถึง Imperial ไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือการจ่ายคอมมิชชั่นก็คือจ่าย 20% ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนเลยถ้าสังเกตดูนะคะ นี่ส่วนที่1นะคะก็จาก Diamond ขึ้นไป ส่วนที่ 2 ก็คือจาก Sales Master ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วน Sales Master ตัดไปเลยนะคะ 10% ท่านประธานบอกว่าถ้าคนข้างล่างสุดได้เงินนะคะ ก็ไม่ไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคนข้างบนก็จะอยู่ได้ เพราะฉะนั้น Sales Master นะคะตัดไปเลย ส่วนนะคะข้างบนอีก 10% ก็คือเอาไปเฉลี่ยกันนะคะ ไปแบ่งกันเองนะคะ ต่อมานะคะ การคำนวณโบนัสนี้ก็มือตรงนี้ก็คือเป็นรอบนะคะ2รอบ ถ้าคุณมันจะมีอยู่2รอบ ถ้าวันที่1ถึง15ก็จะจ่ายกันในวันที่22นะคะ รอบที่2วันที่16ถึงสิ้นเดือนจะจ่ายในวันที่7ของเดือน ตรงนี้จะตรงเวลามากๆนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็จะมีในเรื่องราวของMastership Promotion นะคะ ขึ้นตำแหน่งมาปั๊บนอกจากได้เงินได้สินค้าด้วยก็คืออันที่1ที่ให้นะคะของ Sales Master HemoHIM 1กล่องนะคะ แล้วก็ชุด The Flame แล้วก็ Evening Faucet นะคะ อีก1ชุดนะคะ อันนี้ให้เป็นของรางวัลนะคะ และถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Diamond อันนี้ให้เงินสด 28,000 นะคะ HemoHIM 1กล่อง แล้วก็ The Flame แล้วก็ Evening Faucet อีกเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ต่อถัดไปนะคะก็ สำหรับตำแหน่ง Sharon นะคะ ก็ท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ3คืน4วัน3คืนนะคะ2ใบนะคะ แล้วก็เงินสดนะคะ 50,000 บาทนะคะ ระดับ Star นะคะ ตอนนี้ก็คือตำแหน่ง Star พูดผิดนะคะ ก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศเหมือนเดิมนะคะ4วันกับ3คืนนะคะ อันนี้ให้4ใบ และเงินสดบนเวทีอีก 300,000 บาทนะคะ ถัดไปก็คือตำแหน่ง Royal นะคะ Royal ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าสโมสรเงินล้าน ถ้าขึ้นถึงนี้ก็ทุกคนได้รับเงินล้านแล้วนะคะ ก็ท่องเที่ยวต่างประเทศคราวนี้ให้11วันกับ11วันนะคะ ก็แล้วก็10คืน4ใบนะคะ แล้วก็เช่ารถให้1คันนะคะ 30,000 บาท วงเงินบัตรเครดิตนี้ให้ทุกเดือนเลยเดือนละ 50,000 และเงินสดบนเวทีอีกนะคะ 1,500,000 บาทนะคะ ถัดไปนะคะก็คือตำแหน่ง โทษนะคะพี่กดเลย เมื่อกี้รอยัลแล้วก็มาถึงคราวนะคะอันนี้ท่องเที่ยวเหมือนเดิมคราวนี้ซื้อรถให้1คัน2ล้านบาทวงเงินบัตรเครดิตทุกเดือนเลยนะคะเดือนละ 150,000 บาทนะคะทุกเดือนและเงินสดบนเวทีอีก10ล้านบาทนะคะคนที่รับไปแล้วนะคะปัจจุบันนี้เป็นร้อยคนนะคะคนที่อยู่ระดับนี้จะมีรายได้นอกเหนือจากที่รับ10ล้านบนเวทีแต่จะมีรายได้แบบนิ่งเสถียรเลยนะคะนิ่งๆขั้นต่ำ1 2ล้านถึง3ล้านบาทอันนี้คือนิ่งเลยนะคะ2ล้านขั้นต่ำเลยนะคะเพราะมีองค์กรหลายแสนคนใต้องค์กรทุกคนแค่จับใช้จ่ายชีวิตประจำวันธรรมดานะคะเขาจะรับแบบนิ่งๆไปเลยอันนี้ตัวอย่างอีกคนหนึ่งก็คืออันนี้เป็นสปอนเซอร์ของพี่เองนะคะจากช่างเย็บผ้านะคะวัยปัจจุบันนี้63ปีเป็นคนแก่แล้วนะคะ33ปีกับการเย็บผ้าไม่เคยออกไปไหนเลยจากบ้านนะคะแล้วก็การศึกษาจบแค่นะคะป.4 นะคะไม่ได้จบอะไรสูงเลยนะคะทำอะโทมี่ไปแค่10ปีปัจจุบันรับรายได้10ล้านบาทบนเวทีแล้วปัจจุบันนี้รับทุกเดือนเดือนละ2ล้านบาทนะคะจากภาพนี้สังเกตนี่ถ่ายรูปคู่กับพี่นะคะตอนนั้นก็คือท่านมาโชว์ตัวที่หาดใหญ่ท่านพูดไม่เก่งแต่ท่านก็ประสบความสำเร็จได้นะคะถัดไปนะคะมาดูนะคะอันนี้ก็คือตำแหน่งสุดท้ายก็คือ Imperial นะคะ Imperial ก็คือมีได้ท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ4ใบแล้วก็คราวนี้นะคะให้รถอีก1คันพร้อมกับคนขับเดือนละ 50,000 นะคะคนขับอีกคนหนึ่งนะคะ 25,000 นะคะโทษพูดผิดนะคะแล้วก็เช่าออฟฟิศอีก 80,000 พร้อมกับเลขาสาวสวยอีก 50,000 นะคะวงเงินบัตรเครดิตนะคะ 300,000 บาททุกเดือนให้ทุกเดือนก็เทียบเท่ากับเป็นเงินเดือนเดือนละ 300,000 บาทนะคะและรับเงินสดบนเวทีอีก30ล้านนะคะขับรถลุนขึ้นมาเลยนะคะอันนี้ขับรถขึ้นมาให้เลยบนเวทีเงินสดๆ30ล้านบาทปัจจุบันนี้ที่รับไปแล้วนะคะทั้งหมด8ท่านนะคะ2ท่านสุดท้ายที่เห็นนี้นะคะเกิดในภาวะของโควิด -19 ปี 19 นี้นะคะที่อื่นบริษัทหลายบริษัทเจ๊งกันเป็นระนาวเลยนะคะแต่อะโทมี่เกิดนะคะ Imperial อีก2ท่านในภาวะของโควิดเพราะฉะนั้นโควิดไม่สามารถทำอะไรกับอะโทมี่ได้นะคะเพราะของเราจับจ่ายใช้สอยนะคะเคอรี่มาส่งถึงบ้านอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยทำให้ธุรกิจของอะโทมี่ของเรานะคะ มาถูกทิศถูกทางแล้วนะคะอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของเราคือความสำเร็จของลูกค้านะคะอันนี้คือความสำเร็จของลูกค้าคือเป้าหมายสูงสุดของอะโทมี่สำหรับการตลาดของวันนี้นะคะพี่หนุ่ยขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ